วันหนึ่งเจนอสกับไซตามะที่กำลังใช้ชีวิตปกติ พยายามจะเปิดซองขนม แต่เพราะออกแรงเยอะไปหน่อยทำให้ขนมกระเด็นออกมา แต่ด้วยปฏิกิริยาตอบสนองอันยอดเยี่ยมไซตามะก็หยิบขนมกินได้อย่างไม่ยาก แต่ตอนที่จะหยิบชิ้นสุดท้าย มือดันไปโดนหน้าเจนอสซะงั้นทำเอาเจนอสกระเด็นเกือบตาย เจนอสเป็นอะไรหรือเปล่า แกเป็นใคร ใช่แล้ว เจนอสสูญเสียความทรงจำไปเรียบร้อย พอไซตามะบอกว่าทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่น่าหรอ เจนอสพูดอย่างหงุดหงิดว่า อะไรนะฉันเป็นลูกศิษย์แกงั้นหรอ ขอให้ล้อเล่นแค่หน้าตาก็พอเถอะนะ เหมือนว่านิสัยจะเปลี่ยนไปด้วยนะ สักพักก็มีคนมาหาไซตามะที่ห้อง คนคนนั้นก็คือฟูบุกิ ตอนที่ไซตามะกำลังอธิบายสถานการณ์อยู่ จู่ๆเจนอสก็พูดขึ้นมาทันทีว่า เธอน่ารักนะเนี่ย กลายเป็นผู้ชายทะเล้นขึ้นมาซะงั้น นึกขึ้นได้ว่ามีธุระนี่นา ไปก่อนนะ ฟูบุกิเมินเจนอสแล้วรีบหนีไป จู่ๆร่างกายเจนอสก็ขยับเอง ปฏิกิริยาพลังงานสูงงั้นหรอ แต่ถึงจะพูดออกไปแบบนั้นก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เฮ้ยไอโลน ปฏิกิริยาพลังงานสูงคืออะไรฟะ สถานการณ์วุ่นวายสุดๆ หลังจากนั้นเจนอสก็ต้องสู้กับสัตว์ประหลาดทั้งๆที่สูญเสียความทรงจำอยู่ และด้วยการโจมตีของสัตว์ประหลาดทำให้เจนอสได้ความทรงจำกลับคืนมา ดังนั้นหลังสู้เสร็จเจนอสก็กลับบ้านแล้วก้มหัวขอโทษไซตามะในทันที